นี่ครับข้างในเป็นแน่นๆแบบนี้โอ้ดูดิเนื้อกรรเชียงทั้งนั้นเลยนะนี่เขาคัดมาแล้วอุ้ยหล่นหาโอ้โหเนื้อปูแม่เจ้า
นี่ ปูคือจุกมากไปะ
อุ้ย กว่าจะได้เส้นหนึ่งแน่นๆแบบนี้นะฮะไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมทุกคนดูวัตถุดิบเขาครับอันนี้คือคัดไซส์มาเลยนะนี่ให้มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับนี่คือวิธีการห่อหอยจ้อนะทุกคนข้างในคือเนื้อปูแน่นๆแบบนี้เลยผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยฮะนี่ยุบยิบยุบยิบยุบยิบอันนี้เนื้อเหมือนเนื้อปูจะระเบิดออกมาแล้วอ่ะเธอ ผมชื่อแม่วรรณาหอยจ้อกรรเชียงปูนะครับป้ายแดงๆทองๆแบบนี้อันนี้เราสั่งมาเป็นสองไซส์นะอันนี้เป็นไซส์ปกติเนาะเป็นกรรเชียงทั้งคู่เลยเนาะเธอเนาะโอ้ดูดิเนื้อกรรเชียงทั้งนั้นเลยนะนี่เขาคัดมาแล้วอุ้ยหล่นไปแล้วนี่ครับกับน้ำจิ้มบ๊วยของทางร้านนะครับน้ำจิ้มเขาทำเองด้วยเนาะเธอเนาะ
อันนี้ของ ใช่พี่เขาบอกเคี่ยวสองชั่วโมงเลยเธอ
อืม
อืม
โอ้ โห แม่ค้ายังตกใจอ่ะ
ปูเหรอ
แม่ค้าขำเลย คือปิ้นออกมาอย่างนี้จริงๆ
อันนี้คือปิ้นจริงไม่จกตารีวิวเรียวๆเลย
คือเนื้อปูเหมือนจะระเบิดออกมาอยู่แล้ว เคยเคยมีใครกินคำเดียวแบบนี้ไหมพี่
ไม่มี
ยัง
ปกติกินสองคำกัดแล้วน้ำปูจะตกนี่เต็มเต็ม
ระเบิดออกมาเลย
นี่เดี๋ยวแหวะให้ดูอีกลูกนึงเดี๋ยวหาว่าเราจกตา
ไปฮะนี่โอ้โห
โอ้โหเธอ
ดูเนื้อโอ้โห ใหญ่กว่านิ้วโป้งเนาะจ๋ามีเห็นไหมนี่คือไซส์จัมโบ้กรรเชียงเน้นๆแบบนี้ฮะ
เราชอบน้ำจิ้มเขามากคือกินด้วยกันอ่ะลงตัวเลยเธอนี่
ฮะโอ้โหเนื้อปูแม่เจ้า
ปูคือจุกมากไปะ
อุ้ย
นี่
โอ้ดูความฉ่ำๆฮะ
อืม
อืมเห็นไหม
ฮะ
เนื้อปูทั้งนั้น ยังไงก็เจอปูกัดไปยังไงก็เจอปูเนาะ
ใช่ เจอปูแบบเต็มก้อนแบบนี้เลย
นี่ครับอันนี้เขาขายเส้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะก็ตกลูกละห้าสิบบาทเนาะเส้นหนึ่งมีห้าลูกมาฮะเดี๋ยวผมขอลองบ้างไซส์จัมโบ้ครั้งแรกในชีวิตเลยที่จะกินหอยจ้อใหญ่ขนาดนี้
อืม
ไปครับ อืม
โอ้โหเห็นไหม
อืม อืม ติดคอ เนี่ยนี่คือจะเป็นไซส์ปกตินะทุกคนก็คือไซส์เป็นกรรเชียงเหมือนกันเลยนะแต่ว่าจะเล็กลงมานิดนึงของที่น้องแจ่มกินจะเป็นไซส์นี้ไซส์จัมโบ้อันนี้เทียบกันให้ดูสดๆเห็นไหมฮะ ความใหญ่จะแบบเหมือนเท่านึงอ่ะประมาณนี้คือเป็นไซส์เล็กกว่านะแต่ว่าเนื้อปูแน่นเหมือนกันเลยนะทุกคนนี่แหวกให้ดูกันสดๆฮะนี่เรียวๆเลยเห็นไหม เนื้อปูทั้งนั้นกรรเชียงเน้นๆนะผม
เอาจริงกินแต่เปล่าๆไม่จิ้มไม่จิ้มก็อร่อย
ปากเปิกเลยหมดแล้ว รีวิวกันเรียวๆหน้าร้านแบบนี้เลยครับไปฮะ ช่ำๆอืม
แล้วชอบที่เขาทอดมาคือเหมือนแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะเธอ
ครับ โอ้โหคือที่นี่นะครับเขาจะเน้นเป็นเนื้อซีฟู้ดแบบเน้นๆนะเนื้อหมูที่เขาใส่ไปเพราะว่าให้มันเกาะตัวกันเฉยๆเนาะ
ใช่พี่เขาบอกว่าถ้ามีแต่เนื้อปูกับเนื้อกุ้งมันจะร่วนไปมันจะไม่เกาะตัวกันแน่นๆแบบนี้
อ๋ออันนี้อะไร
อันนี้เป็นปูจ๋าเธอเขาจะขายสามตัวร้อยยี่สิบนะนี่อันนี้เขาจะผสมแห้วแล้วก็เนื้อหมูเนื้อเนื้อปูส่วนอกนะนี่ติดใจน้ำจิ้มบ๊วยแล้วนี่
น่ากินมากครับ
ไปเลย
อืม
อืมเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ข้างในก็คือจะมีเนื้อปูแทรกทุกอนูเลยอืม
นี่กับพวกแห้วพวกเครื่องเทศเนาะ อืม
อืมเธอเห็นไหม มีปูทุกอนูจริงๆ
คือกัดไปยังไงก็เจอปูอะร้านเนี้ยเอาจริง
ไปทุกคนนะคะอยากตามเรามากินอ่ะตามมาได้เลยนะร้านนี้ชื่อร้านหอยจ๊อปูแม่วรรณานะนี่เขาจะอยู่ตรงตลาดหนองมนเลยปั๊มปตทมานิดเดียวล็อกแรกๆร้านสีแดงๆสังเกตง่ายมากหรือว่าถ้าใครอยู่กรุงเทพอ่ะตอนนี้เขามีไปเปิดที่กรุงเทพแล้วนะอยู่ปากซอยรามคำแหงยี่สิบสี่ร้านเดียวกันเจ้าของเดียวกันราคาเดียวกันด้วยแถมของสดใหม่เหมือนกันเลยร้านเขาจะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะถ้าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะคลิปหน้าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย